คำอธิษฐานและคำประกาศประจำวัน พระบิดาเจ้าข้า ลูกขอสรรเสริญและยกย่องพระองค์ ในฐานะองค์พระผู้เป็นเจ้าของลูก ผู้ทรงควบคุมทุกสิ่งทุกอย่าง ลูกขอบคุณพระองค์ที่สถิตอยู่ด้วยกับลูกตลอดเวลา และไม่เคยทอดทิ้งลูกเลย พระองค์เท่านั้นที่ทรงฤทธานุภาพ และเปี่ยมด้วยพระสติปัญญา พระองค์ทรงพระเมตตา และเปี่ยมด้วยความรักในทุกๆทาง ลูกรักพระองค์และขอบคุณพระองค์ ที่ลูกได้เป็นหนึ่งเดียวกับพระคริสต์ได้มีชีวิตขึ้นใหม่ฝ่ายจิตวิญญาณในพระองค์ ลูกเลือกที่จะไม่รักโลก หรือสิ่งของใดๆในโลก และเลือกที่จะตรึงเนื้อหนังพร้อมความปรารถนาทั้งสิ้นที่กางเขน ขอบคุณพระองค์สำหรับชีวิตที่ลูกมีอยู่ในพระคริสต์ เวลานี้ลูกขอพระองค์ที่จะเติมเต็มลูกด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ เพื่อลูกจะสามารถปฏิเสธความบาป และตอบรับน้ำพระทัยของพระองค์ได้ ลูกขอประกาศการพึ่งพิงพระองค์อย่างสิ้นเชิง และยืนหยัดขึ้นต่อต้านมาร และทุกๆวิถีทางอันหลอกลวงของมัน ลูกเลือกที่จะเชื่อความจริงจากพระวจนะของพระเจ้าแม้จะขัดต่อความรู้สึกอย่างไร ลูกขอปฏิเสธที่จะรู้สึกท้อใจ เพราะพระองค์เป็นพระเจ้าแห่งความหวังทั้งปวง ไม่มีอะไรที่ยากเกินไปสำหรับพระองค์ ลูกมีความมั่นใจว่า พระองค์จะจัดสรรทุกอย่างที่จำเป็น ขณะที่ลูกมุ่งมั่นตั้งใจดำเนินตามพระวจนะของพระองค์ ลูกขอบคุณพระองค์ ที่ลูกสามารถจะพึงพอใจและดำเนินชีวิตอย่างรับผิดชอบ ผ่านทางองค์พระคริสต์ ผู้ทรงเสริมกำลังลูก บัดนี้ ลูกขอยืนหยัดขึ้นต่อสู้กับมาร โดยสั่งมันและวิญญาณชั่วทั้งหลายให้ออกไปห่างไกลจากชีวิตของลูก ลูกเลือกที่จะสวมยุทธภัณฑ์ทั้งชุดของพระเจ้า เพื่อลูกจะสามารถยืนหยัดขึ้นต่อสู้กับทุกๆเล่ห์กลของมารได้ ไม่ว่าจะเป็นการสร้างความสับสน ความท้อแท้ใจ ความหดหู่ใจ ความวิตกกังวล ความสงสัยในความสัตย์ซื่อของพระองค์ ลูกเลือกที่จะยึดความจริงจากพระวจนะของพระองค์ เลือกที่จะวางใจในความเป็นพระเจ้าของพระองค์ ลูกยอมจำนนร่างกายของลูกให้เป็นเครื่องบูชาที่มีชีวิต และเลือกที่จะรับการเปลี่ยนแปลงจิตใจใหม่ โดยพระวจนะที่มีชีวิตของพระเจ้า ในการทำเช่นนั้น ลูกจะสามารถพิสูจน์ได้ว่าอะไรคือน้ำพระทัยอันดีเลิศของพระเจ้า อะไรที่เป็นที่ยอมรับและสมบูรณ์พร้อมสำหรับลูก ในนามของพระเยซูคริสต์ องค์พระผู้เป็นเจ้า และพระผู้ช่วยให้รอดของลูก อาเมน